ถือตัวกูยิ่งขึ้น จริงไหมในสิ่งแวดล้อม ในสภาพต่างๆที่เขาอยู่เด็กเล็กๆเด็กเรียนเด็กเล่น ของเล่นต่างๆเขาไม่มีโอกาสที่จะคิด อย่างอื่นที่จะแบ่งปันที่จะเอื้อเฟื้อที่จะอะไรเลย เห็นไหม ข้อ2การศึกษาอบรมไม่ถูกต้อง เราให้เรียนแต่เรื่องเห็นแก่ตัวในความอร็ดอร่อยสวยงาม กามกินเกียรติ ไม่อบรมให้ควบคุม3สิ่งนี้ คือไม่อบรมให้เขา คุมเรื่องกามได้คุมเรื่องการกินได้เรื่องเกียรติยศต่างๆเนี่ยให้รู้สึกว่ามีความรู้ที่สามารถที่จะคุมสิ่งเหล่านี้ได้โดยถูกต้องตามหลักของพุทธศาสนา นะ ก็ทำให้ลุ่มหลงในการกินกามเกียรติทั้งนั้น ทุกคนก็เลยเป็นทาสของกิเลสตัณหา นี่คือการศึกษาที่มันไม่ถูกต้อง โยมเห็นด้วยไหม หรือเห็นแย้ง หน้าที่3ข้อ3เยาวชนไม่ได้รับความร่วมมือในหรือโอกาส ที่ถูกต้องเหมาะสม โอกาสนั้นมีแต่ในทางที่จะให้ทำผิด ล้วนแต่ผลักไส เข้าไปในทางที่ไม่รู้จักสิ่งที่ควรจะรู้จัก ไปเป็นเหยื่อของกิเลสนั่นเอง โอกาส ไม่มีโอกาสในทางที่จะเข้ามาทางกุศลมันไปทางอกุศล เสียหมด ทีนี้ มุ่งหมายจะแก้ปัญหาเยาวชน แต่ยังแก้ไม่ได้ เราก็รู้มานานแล้ว รวมทั้งหลักสูตรการศึกษาด้วยกระทรวงต่างๆที่เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปนี่นะ มีตั้ง5ระบบ ที่เราทำมาแล้ว อันแรกที่สุดคือระบบนักเรียน ก็ไม่สำเร็จที่จะให้นักเรียนมีศีลธรรม ในชั้นอนุบาลก็มีอยู่บ้าง พอถึงชั้นมัธยมศีลธรรมก็หายไป พอถึงมหาวิทยาลัย ก็เป็นอิสระเต็มตัวเต็มที่ ไปทางไหนก็เหลือที่จะกล่าว คือไปในทางที่ มีตัวกูของกูอย่างแข็งกร้าวนี่คือระบบนักเรียนที่ยังไม่สำเร็จ จริงไหมเห็นด้วยไหมหรือจะแย้งจะคัดค้าน 2. ระบบลูกเสือ ทั่วโลกมีระบบลูกเสือ แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ คือมันไม่เกิดสันติสุขขึ้นในระบบของลูกเสือ 3. ระบบยุวชนยุวนารี นี่ก็เป็นเรื่องการเมืองเสียมากกว่าเลยไม่เกี่ยวกับศีลธรรม 4. ระบบเยาวพุทธ ยุวพุทธ นิกะสมาคม ก็มีอยู่ในศาสนาพุทธทั่วทั้งโลก ศาสนาอื่นเขาก็มีแต่ก็ยังไม่ได้ผล และข้อ 5 ระบบสามเณรของพระพุทธเจ้า เพื่อว่าให้เยาวชนเขามีโอกาส เข้ามาสัมผัสธรรมะโดยง่าย จึงมีสามเณรสามเณรี คือเณรผู้หญิงเนาะ แต่เมืองไทยก็ยังไม่มีแล้วคงหายไปนานแล้ว แต่ผลก็ยัง ไม่ได้ตามที่เราหวัง ระบบสามเณรก็เป็นเรื่องธรรมดาสามัญไป ทางศาสนาไม่ค่อยได้ศึกษา ศึกษาแต่ทางโลกเหมือนเด็กทั่วๆไป ไม่ศึกษาให้มัน ให้เป็นสามเณรที่ดีในพระพุทธศาสนาเห็นไหม เอาเด็กมาสวมผ้าเหลือง ที่เด็กไม่มีความสำนึก ไม่มีศรัทธา ไม่รู้สึกว่าผ้าเหลืองนี้มีความสำคัญยังไงศีลนี่จะดียังไงเป็นนักบวชนี่มันต่างกับคฤหัสถ์ยังไงเมื่อเด็กไม่รู้เรื่องก็กลายเป็นเหมือนกับผ้าเหลือง คุมลิง ผ้าเหลืองห่มตอ จะมีประโยชน์อะไรใช่ไหม เป็นว่าทั้ง5ระบบทั้งนักเรียนก็ดีลูกเสือก็ดีระบบยุวชนยุวนารีก็ดีเยาวพุทธก็ดีจนถึงสามเณร ก็ยังไม่ได้ผล เราต้องการให้มีอภิชาตบุตร นี่ เป็นยังไง พระพุทธเจ้าแบ่งบุตรเป็น3ประเภท ประเภทที่แย่ที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ที่เรียนไม่รู้เรื่องไม่ได้เรียนด้วยนั่นนะ เขาเรียกว่าอวชาตบุตร ฟังไม่ค่อยไพเราะนะวะวะนี่นะอวชาติจำง่ายดีเนาะ ไม่ดี ขนาดฆ่าพ่อฆ่าแม่ติดยาเสพติด อันที่สองคืออนุชาตบุตรอนุแปลว่าเล็กๆเล็กน้อย อันนี้ก็ไม่ไหวเราสองอย่างนี้ไม่ต้องการ อย่างที่สามเท่านั้นที่เป็นอภิชาตบุตร บุตรที่ยิ่งใหญ่บุตรที่ดีบุตรที่เหนือกว่าพ่อกว่าแม่ ในแง่ของศีลธรรม เราต้องการอย่างนี้ พูดง่ายๆว่าพุทธศาสนานี้สืบทอดกันมาเป็นชั่วคน มา ยาวนานแล้ว 2,000 กว่าปีเนี่ย พูดลัดเอาสั้นๆตรงที่ว่าปู่ทวดเราก็ได้ ปู่หรือทวดของเราเนี่ยส่งมาถึงพ่อ ปู่ทวดนี่มุ่งที่จะไปนิพพานเหมือนกันแต่ว่าเสียชีวิตซะก่อนหมดอายุขัยซะก่อน ก็พยายามกล่อมเกลาว่า ให้พ่อเนี่ย เลียนแบบปู่ ตั้งใจอยู่ในศีลในธรรมประพฤติปฏิบัติแม้จะครองชีพเนี่ยไม่ได้ออกบวชหรอกเป็นคฤหัสถ์นี่แหละไม่ได้เป็นบัพพชาอะไรหรอก ไม่ได้เป็นบรรพชิตอะไรหรอกนะแต่ก็ มุ่งที่จะไปสู่พระนิพพานเหมือนกันแต่พ่อก็มาด่วน หมดอายุขัยตายจากซะก่อนมาถึงลูกเราก็เหมือนกัน เราก็ปลุกใจเราลูกของเราปลุกใจลูกของเราให้ แกล้วกล้าให้กล้าหาญที่จะมุ่งไปสู่พระนิพพานเหมือนกัน แล้วก็สักวันหนึ่ง ช่วงที่มนุษย์พยายามภาคเพียรอยู่นี้ต้องถึงนิพพานได้อันนี้แหละคือความหวังของอภิชาตบุตร เราต้องการให้มีอภิชาตบุตรคือบุตรที่ดีกว่าบิดามารดา นะ อนุชาตบุตรคือบุตรที่เสมอกับบิดามารดาอวชาตบุตรคือบุตรที่เลวกว่าบิดามารดา จุดหมายปลายทางคือสันติสุข เราจะให้เยาวชนของเราเป็นพันธุ์ใหม่ ที่ดีกว่าพันธุ์เดิม คือเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุด ไม่มีปัญหาเลย ให้เป็นพิชาตบุตรเนี่ยที่มันจะไม่มีปัญหา เยาวชนอภิชาตบุตร นะเยาวชนที่เป็นอภิชาตบุตร ความหมายของคำว่าเยาวชนมันกว้างมาก ถ้ายังอ่อนด้วยปัญญา ก็ยังเรียกว่าเยาวชนทั้งนั้น แม้จะแก่ฟันหักหัวงอกแล้วก็ตาม นะมุ่งเอาศีลธรรมเป็นเกณฑ์นะไม่ได้มุ่งอายุ แต่คำว่าเยาวชนเราจะเข้าใจแต่ว่าเด็กเล็กๆอายุน้อยๆนี่แหละเป็นหนอเป็นอะไรนี่แต่แม้แต่กระทั่งคนแก่คนเฒ่า ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากแล้วแต่ถ้าหากขาดศีลธรรม พวกนี้ก็ยังอ่อนต่อศีลธรรมเป็นหนอเป็นเยาว์เหมือนกันเป็นเยาวชนเหมือนกัน ฉะนั้นโลกในอนาคตก็อยู่ในมือของเยาวชน ซึ่งไม่ใช่เพียงลูกหลานของเรา 2-3 คนเท่านั้นแต่เป็นลูกหลานรวมกันทั้งโลก ช่วยกันสร้างโลกด้วยการสร้างเยาวชนทั้งโลกให้เป็นเยาวชนที่ดี พุทธบริษัทนี่ พุทธบริษัทนี่มิได้ใจแคบ ไม่ได้คิดอะไรสั้นๆเฉพาะตัว แต่คิดเพื่อผู้อื่นทั้งหมดมากกว่าตัวเสียอีก จริงไหม เอาตรงไหนเป็นบรรทัดฐานนะ พระพุทธเจ้าบรรลุกิเลสตัณหาแล้ว พ้นแล้วพ้นจากกิเลสและทุกข์แล้วแต่พระองค์ยังเมตตาโปรดสัตว์ อยู่ตั้ง45พรรษา จนกว่าอายุจะครบ80เห็นไหม เรียกว่าพระองค์ไม่ได้ทำประโยชน์ของพระองค์เลย ใน45พรรษานั้นนะ ตั้งแต่ตรัสรู้มาแล้วเนี่ยนะบรรลุธรรมแล้วเนี่ยทำประโยชน์ผู้อื่นล้วนๆโดยไม่เห็นไม่ได้หวังผลและไม่ได้ จะรับอะไรมาตอบแทนด้วย นี่เป็นตัวอย่าง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราก็เหมือนกันที่ญาติโยมทั้งหลายก็เคารพ หลวงปู่หลวงพ่อองค์โน้นองค์นี้ ท่านเอาอะไรบ้าง ท่านหวังอะไรบ้าง อาตมาเห็นนะเห็นไปร่วมกิจนิมนต์ด้วยกันองค์ที่80อายุ80 80กว่า90สังขารมันแย่มากเลยนะ แต่เขาก็ยิ่งอายุมากยิ่งแก่มากเขายิ่งนิมนต์นะ แล้วพอมาเห็นแล้วก็น่าสงสารมากเลย มาธนาคารแล้ว ไม่ได้ มีตากับยาย คู่หนึ่งตาไม่ใช่เป็นสามียายนะตาเป็นลูกของยายคนนั้นนะแต่ว่าแก่ทั้งคู่นั่นแหละ ไปนั่งป้อนข้าวกัน ไม่มีอะไร มันหลายชั่วโมงเหลือเกินเดินทางมาไกล ใช่ไหม ของก็มีน้อยก็ป้อนกัน ที่ไม่มีโอกาส แล้วเราก็อาจจะไม่ได้เห็นได้พบด้วยแต่คนไทยใจดี อาตมาเชื่ออย่างนั้น คนที่ดีอยู่แล้วมีพื้นฐาน มี3โลก1โลกแผ่นดิน2โลกความเป็นอยู่3โลกในจิตใจ เราก็เข้าใจพูดอย่างนี้เนาะ โลกในแผ่นดินเป็นยังไงบ้าง ยังเหลืออะไรอยู่ไหม บุกรุกไปจนยอดเขาเลยใช่ไหม จะทำมาหากินกันน่ะ คนจนหรือคนรวยที่ลุก คนจนจนตาสีตาสานี่นะ อย่างเก่งก็มี มีดอันหนึ่งขวานอันหนึ่งจอบอันหนึ่งจะลุกได้เท่าไหร่ แต่นี่เขาต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีทุนมีรอนมีอะไรกว่าจะเดินเข้าไปนี่ตากับยายก็จะตายอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี่ต้องมีอะไรเยอะแยะที่ขึ้นไปได้ เวลาก็ถ่ายภาพทางอากาศลงมาจะเห็นว่ามันแหว่งมันโหว่เป็นหย่อมหย่อมเลย หย่อมใหญ่ๆนะ โลกแผ่นดินที่ต้องช่วยพัฒนาสร้างสรรค์ให้มันดีขึ้น ไม่ไปทำลายเสีย เป็นอันว่า ป่าภูเขา แผ่นดินน้ำสิ่งแวดล้อมต่างๆเดี๋ยวนี้เหลืออะไรไหม ใต้ดินใต้น้ำเหลือไหม คนราชบุรีบ้านอาตมา แถวแถวอะไร คูบัวหรืออะไรใกล้ๆคูบัวมั้ง เห็นไปล่อนทองกันในคลองอะไรนั่นนะ ได้มานิดนึงแค่นี้ ต่างชาติเขาเอาไปเท่าไหร่ รู้ไหม น้ำมันน้ำอะไรเงี้ยเขามีท่อเลี้ยวไปโน่นไปนี่จะรู้ไหมว่าเขตไทยอยู่ที่ไหนเขตกัมพูชาอยู่ที่ไหนเขตใครๆอยู่ที่ไหน ไปเท่าไหร่แล้ว จนโลกยุบอ่ะ จนโลกอยู่ไม่ได้ยุบตัวน่ะ ทั้งน้ำมันทั้งแร่ทองคำต่างๆเอาไปหมดแล้วแต่เรามาเก็บมาร่อนวันทั้งวันได้แค่นี้นะ ดีว่าเป็นของเห็นว่าของจริงมั่ง ให้กำลังใจกันหน่อย เสียหายไปมากแล้วนะน้ำก็ใช้ไม่ได้นะน้ำอ่ะอาตมาไปธุดงค์ เอามาล้างเอามา ซักผ้าอะไรเนี่ยผื่นคันขึ้น ผิวหนังแย่หมดเพราะว่าสารเคมีมันลงไปในนั้นแล้วยุคนั้นอาตมามาธุดงค์แถวนครชัยศรีเนี่ยปลาต่างๆนี่มันเน่า ไม่ต้องไปถามโรงเรียนประถมฐานบิน มัธยมการบินไม่ต้องไปถามขนาดวัดดอนทองวัดอาตมาเนี่ย พอตีสองตีสามนี่นอนหงายไม่ได้ต้องนอนคว่ำลงไปเพราะว่า หายใจไม่ได้ อากาศเป็นอย่างนั้นแล้วน้ำล่ะน้ำใต้ดินเป็นไง ต้นไม้แถวนั้นตายหมด ที่มันเคยขึ้นอยู่ก่อนแล้วก่อนที่จะมีขยะมาทิ้ง เพราะเราระบบอุตสาหกรรม ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งใช่ไหม พระลูกวัด ก็เข้าใจดีกับอาตมานะ เวลาอาตมาใช้หน้ากากอันนี้แล้วเนี่ยอาตมาก็ใช้ไปเรื่อยๆนะไม่ทิ้ง ถ้ามันหลายวันนักก็ซัก ทำไม เขาถามอาตมาบอกทำไมหลวงพ่อทำอย่างนี้ล่ะเขาบอกว่าใช้แล้วต้องทิ้ง โยมฆราวาสเขาบอกแต่พระพุทธเจ้าบอกให้ประหยัด ให้ใช้ให้คุ้มค่าเห็นไหม แล้วก็ซักอ่ะ ใช่ไหม หลวงพ่อเชื่อพระพุทธเจ้าหลวงพ่อไม่เชื่อญาติโยมเขาหรอก เขาบอกเขาก็ไปบอกคนอื่นไม่ต้องมาบอกพระ ใช่ไหม พระดื้อก็ไม่รู้นะ เพราะว่าพระไม่มีตังค์ซื้อ พระไม่มีเงินทอง ใช่ไหม พระต้องใช้อย่างประหยัด ก็โยมลองดูสิคนเมื่อก่อนเนี่ยผ้าอ้อม ของแม่ใช้กับลูกน้อยอ่ะ มีแพมเพิร์สหรือเปล่า มีผ้าดิบอะ ฉีกสี่เหลี่ยมมาแล้วก็ลองอุจจาระปัสสาวะก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปซักเอาใหม่นี่แหละคนซักมาให้น้องมาหลายคนแล้ว ไอ้ก้อนๆนี่ก็สลัดเบี่ยงไปแล้วก็มาขยี้ซักแล้วไปตากให้แห้งแล้วพับมาใช้ใหม่ พุทธเจ้าก็สอนให้ประหยัดให้ประโยชน์ให้คุ้มค่า และต้องสะอาด เรื่องสะอาดก็ต้องเอาเช็ดบาตรเป็นเกณฑ์ เช็ดให้แห้งให้ร้อนแล้วไปผึ่งแดดไม่ให้เหม็นไม่มีกลิ่น ทุกอย่างถ้าสะอาดแบบเช็ดบาตร โรคภัยไข้เจ็บไม่รบกวน เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เหมือนกัน มันจะเสียหายอะไรถ้าใช้สัก3 วัน 7 วันแล้วก็ไปซักสักทีหนึ่งถ้ามันเปื้อนก็เราก็ใช้ก็ไม่กี่นาที ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเราก็เลิกใช้แล้วไม่มีเกี่ยวข้องกับใคร เห็นไหมมันก็ไม่เป็นไร ถ้าไปทิ้งเนี่ยเราจะมีตังค์ไปซื้อเหรอเราไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะใช่ไหมก็บอกพระไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเรื่องโลกของแผ่นดิน อันที่สอง โลก การเป็นอยู่หมายถึงสังคมนี่แหละ ในบ้านในเมืองในสังคมการเมืองการปกครองเศรษฐกิจ การกระทำของมนุษย์ทั้งหมดในโลกนี้ จะอยู่กันอย่างไร มันต้องทำให้ดีขึ้นเหมือนกัน เห็นไหม โลกของสังคมต้องฝากไว้กับเยาวชน โลกที่สามโลกในจิตใจ หรือโลกธรรมะหรือโลกแห่งศีลธรรม มันสูงมันละเอียดดีกว่าบิดามารดา จึงจะเป็นเยาวชนอภิชาตบุตรได้ มาเน้นเอา เป็นอันว่า โลกจิตใจนี่ถ้าดีแล้วแล้วก็ สังคมข้อสองก็ดีด้วย และข้อหนึ่งเรื่องแผ่นดินสิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะดีตาม ใช่ไหมแต่ถ้าเยาวชนไม่มีศีลธรรมไม่เป็นอภิชาตบุตร ทั้งสามข้อนี้เป็นเรื่องถอยหลังเข้าคลอง ไม่นิยมความก้าวหน้า ความจริงแล้วพุทธศาสนานิยมความก้าวหน้าแต่ว่าต้อง ก้าวหน้าด้วยความถูกต้องด้วย จึงจะเจริญรุ่งเรือง เป็นตระกูลอภิชาตบุตรเจริญอ่อนอยู่ หน้าที่ของพวกเรานี้แหละต้องเปลี่ยนภาพพจน์เปลี่ยนความคิด ใหม่ให้แก่เขา ไม่ได้บอกให้ข้าพเจ้ามีความสุขและอย่างอื่นก็ ช่างใครช่างท่านไม่มี ถ้าข้าพเจ้าจะมีความสุขยังไงไม่มีความทุกข์ยังไงไม่ถูกเบียดเบียนยังไงคนอื่นๆสัตว์อื่นๆก็ขอให้เป็นอย่างข้าพเจ้าด้วยเถิดเป็นว่าโลกนี้มันจะน่าอยู่ เป็นโลกศิวิไลขึ้นมาแล้ว เป็นโลกพระศรีอานขึ้นมาแล้ว เพราะจิตที่คิดอย่างนี้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนี่เอง ใช่ไหม เราจะต้องมีจิตประกอบไปด้วยธรรมะเห็นแก่สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมด ศาสนาจะเป็นหมัน ถ้าคนในโลก ไม่เห็นแก่ผู้อื่น ถูกไหม เห็นด้วยไหม จริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่เห็นแก่ผู้อื่นแล้วต่างคนต่างเห็นแก่ตัวแล้ว โอ้ ศาสนาไม่มีประโยชน์อ่ะ แต่ศาสนาคือการสร้างอภิชาตบุตรขึ้นมาในโลกนี้ ปัญหาเรื่องสันติภาพ ความสงบสุขของมนุษย์มันจะสำเร็จโดยไม่ต้องสงสัย มาถึงตอนนี้แล้วอุ่นใจขึ้นบ้างไหม มีความหวังไหมว่าเราจะทำยังไงกับลูกหลานเรา หน้าที่5ดีนะที่นี่ไม่มีนาฬิกา เพราะฉะนั้น จบเมื่อไหร่ก็สองทุ่มเมื่อนั้นน่ะนะ อาตมาก็ไม่มีนาฬิกาดู
นาฬิกาอยู่ตรงนั้น
ไหน
ที่ตรงฐานไม้อะ ฐานไม้ค่ะ
อ๋อ 20 นาที หมดไหมเนี่ย ขอให้คิดว่าเป็นหน้าที่ของเราที่สำคัญคือ การช่วยกันสร้างอภิชาตบุตรขึ้นมา เป็นฆราวาสอยู่บ้านเรือน ก็ทำให้มีลูกหลานที่เจริญกว่าบิดามารดา